ลงออฟไซล่างครับลงออฟไซล่างออฟไซล่างแล้วกดธงมาชั้นสามครับ เฮ้ยวิสาดอย่ามายืนเวทตรงนั้นได้ไหมกลับมาได้ไหม อย่ายืนโหดจังวะ ขึ้นขึ้นแท็บเลยครับบันนี่บันนี่รบกวนแท็บหน่อยบันนี่ขึ้นแท็บเลยมันจะดันละ เข้านะเข้านะเวทเลยเวทเลยเวทไว้เวทไว้เวทนวับหน่อยไม่ต้องเข้าไปลึกนะไม่ต้องเดินไปเวทนะเวทแค่ตรงนี้เวทแค่เท่าที่เวทได้ครับเอาช่องที่ไกลที่สุด เฮ้ยพาราขึ้นมาไม่ได้เหรอโชว์แข็งแล้วนะ
ตัวใครอ่ะไอ้ normal อ่ะไปยืนให้มันยิงฟรีไหมอ่ะ
damage ไว้ damage ไว้ damage ไว้ระวังมันเอ้ยไอ้มาร์คมาร์คระวังระวังมันโบข้ามมามาร์คเดินถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยอย่าไปยืนชิดรั้วระวังโบข้ามมา damage ไว้ damage ไว้ damage ไว้ยายได้ยายหน่อยยายหน่อยมาร์คมาร์คยายหน่อยมาร์คยายหน่อย ยายหน่อยยายหน่อย ยายยายตัวยายตัวหลุด ปลาได้ปลาเลยครับร่วมปลาหน่อยร่วมปลาหน่อยเก็บไปดงเก็บไปดงเปี้ยรอต่อยตัวตัวเข้าดงครับ ลุงลุงปัดหน่อยนะลุงโดนปั๊มรัวเลยเฮียวิทหกสิบไม่พอว่ะ damage ไปนะ damage ไปนะ damage ไปนะ damage ไว้ damage ไว้ damage ไว้หลอดไหนครับหลอดไหนเราออกเลยหลอดไหนเราออก
เฮ้ยโวโวยังเนี่ยโวยังเนี่ย
หลอดไหนเราออกไหนเราออก มาร์คมาร์คมาร์คแรงกลางมาร์คมาร์คแรงกลางมาร์คแรงกลางหลอดไหนออกเลย
อาสริโวยังครับเนี่ย
ดันออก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 หลอดไหนออกมาหลอดไหนออกมาหลอดไหนออกมาดันออกเลยทับมาทับมาไบโอขึ้นมาปาเบลขยับมาปาเบลขยับมา
มันหลุดโวมันหลุดโว
ปาเวทไปเวทไปเวทรัวๆมาร์คมาร์คแรงทับนอกไปมาร์คเดี๋ยวดันออกทับนอกเลย
User joined your channel.
ดันออกเลยดันออกเลยเอาสองมา สวยหมดแล้ว เช็คด้วยซ้ายขวา ตีเบลดูขวาหน่อยที่เหลือดันออกมาเลยเก็บหน่อยสวย
User in your channel timed out.
เป็นต่อ ตัวเดิมใช่ไหม เฮ้ยระวังเข้าดงนะ แชมเปี้ยนต่อยไปเลยครับ
ตาแดงเดินเข้าบ้านหลักเนี่ย
กิวอะไรนะ
ตาแดง
มันเข้าเยอะไหม
เยอะนะ
บีวิงเลยบีวิงเลยบีวิงเลยเข้าเข้าว่าขวาล่างครับบีวิงบีวิงไปว่าขวาล่าง บีวิงครับกลับมาก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวดันพร้อมกันกลับมาก่อนครับกลับมาก่อน
รวมแล้วรวมแล้วจะถึงสามแยกแล้ว
รวมเอ้ยกลับมาเลยมันรวมแล้วกลับมาดีกลับมาดีกลับมาอืมดิจิมอนไกเซอร์ ไต้หวันครับลาก่อยลาก่อยอ่าแหลมอีกแหมอีกเฮลาแหลม
ไบโอเคลือบเคลือบให้ทีครับ
ปัดให้หน่อย เฮ้ยฟังฟังเว้หน่อยเว้หน่อยจะดันแล้วจะดันมันดันแล้วมันดันแล้วเก็บไปดงก่อนเก็บไปดงก่อนดัน damage ไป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 มันดันนะมันดันนะมันดันนะเก็บเก็บเก็บตัวค้ำมันเก็บตัวค้ำมันเก็บตัวค้ำมันก่อนเก็บตัวค้ำมันก่อนดันเวทไว้เวทไว้เวทไว้เฮ้ยเวทไปตรงนี้แลนเดียวเวทไว้ก่อน
ดีให้หมดแล้ว
วีมันติดสตันวีมันติดสตันเร็ว
หลอดไหนสวนมาหลอดไหนสวนมา
เข้าดงแล้วเข้าดงแล้ว
หลอดไหนสวนมาหลอดไหนสวนมาหลอดไหนสวนมาแลนหน่อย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 ดันออกมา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  ต่อเป็นต่อมาดันมันนี้เป็นเป็นต่อเดินออกมาดันเป็นต่อเดินออกมาดันนี้ออกมาดันมันนี้ออกมาดันมัน ดันสวนเลยดันสวนดงมันดันดงมันดิดันดงมาไม่ไม่ดันดงเราเอาที่เราดันดันนี่มา เก็บไปดงหน่อยเก็บไปดงในดงโดนมาไหลอยู่ แชมเปี้ยนต่อยดงอ่ะลุงลุงเอบีผมหน่อยลุงเอบีผมหน่อยเอบีผ่าน
ตรงไหนวะเจ๊ครับ
เฮ้ยเก็บไปดงก่อนเก็บไปดงก่อนเก็บไปดงก่อน แรงไม่ได้เก็บไปดงก่อน
ไวเคพาราไวเคหลุด พาราไวเคหลุดมาตัวนึง
โอเคทับไปทับไปทับไป
ข้างหลังตันเยอะข้างหลังตันเยอะ
ทับมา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 
วีมันตายแล้ววีมันตายแล้ว
ทับมาทับมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
กิโอกิโอเจเคหลุด
ดิสไน
ตุลาหลุดนะครับตุลา
ดิสไนดิสให้หน่อย
เข้าเข้าดูในหินด้วยนะเข้าดูในหินด้วย
เจ๋งก็บุ๊กไป
ขอต่อยขอต่อย ขอต่อยหมัดเดียวมาต่อยหน่อย
เฮ้ยใครวิใครมีสตอนเคิร์ดมั้งวะใครวิครับ
ปลาไหลหน่อยฮัลโหล
กิวดิอย่าสกิลดิ
ปลาไหลดิอย่าสกิลดิ
วอหมดอ่ะ
ขอตายเนี่ยเหรอ
ตัวนะครับตุลาไว้
โทษโทษโทษเมื่อกี้เดินออกนอกระยะไปหน่อย
ระบัง
ตัวนึงนะ เออปล่อยเลยน้องหินสบาย
ไวเคสองตัว เดี๋ยว
หินสบาย
ส่งตัวตีไปหาหาหินเนี่ยหาบ้านเนี่ย
สโตนเฟิร์สเนี่ยอัพอัพหนึ่งได้ไหม
ไม่รู้อ่ะอัพหนึ่งได้ปะวะ
อย่าอัพเลยเปลือง
ไม่ค่อยติดหรอกหนึ่งอ่ะไม่ค่อยติด
ถ้าจะอัพก็อัพสิบเลย
ถ้าจะอัพหนึ่งเดี๋ยวเอาโล่ที่อาร์มไปใส่มีตอนเขิร์เวลหนึ่ง
หินเคีย
ตี้เดียวเนี่ยเหี้ยแต่เราไม่ไม่ถึงสองตี้เนี่ย
เติมไวเดี๋ยวมันเติมมาเร็ว
บีวิ่งไปเลยครับ
แอดหลุดไปแอดแอดแอดหลุดไปตัวนึง
หลอดนั้นหลอดนั้นปลาไหล
ทีเดียว
สวย
เหี้ยคอขาด
ดาเมจหลังหน่อยอย่ามันเติม
สวย
เหี้ยบ้านหลังอยู่ติดเลย
มึงไล่กลับมาที่อาร์ไม่สัตว์มึงมึงก็ดูชื่อดิมึงไม่ได้บอกมึง
กลับไปเลยเหรอ
มึงไล่ไปที่กลับมาทีคนเลยที่คนเอาที่คน
พิมพ์พิมพ์พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย
คุยอยู่นะพี่บ้านหลัง สั่งกลับมาดิ ไอ้อาร์มใครอยู่มั้งอะสั่งมา
เออสั่งแล้วไปพรกลางใช่ป่ะ
เออผมมาพรกลาง
User was moved to your channel.
เฮ้ยพรกลางเดินเร็วหน่อย
เคลียร์ได้เคลียร์ได้มันติดหลายแล้วมันติดหลายแล้ว
เอาชุดเดียวให้แตกนะ แจ็คเดี๋ยวเพิ่งเข้าตาย
นับไอ้เหี้ยซิปให้เขาไปพรกลางดิ
ให้ใครไปบ้างอ่ะ
คือนับอยู่แค่กับอาร์มก็พอแล้วเนี่ย
แล้วก็ส่งบุ๊กก็จะบอกให้ส่งอยู่สามคนก็พอแล้วมั้งที่เหลือกลับมาเลย เก็บนวัดหน่อยเติมมาเรื่อย
นัดไม่อยู่กับอาร์มในห้องหินเลย
ทูทูกับแจ็ค
เปิดตัวดูอยู่
ทูกับแจ็คแล้วก็ไอเนี่ยเพื่อนพี่พี่ของแจ็คอะเดี๋ยวเคลียร์นะเคลียร์นวัดก่อนนะโอเคมาจอดเลยกดลูกอมหน่อยครับกดลูกอมหน่อยเดี๋ยวจอดเลยพอนกลางจอดเลยครับพอนกลางจอดเลยกดลูกอมเลย
เออเนี่ย
กดลูกอมเลยกดลูกอมนะตัวเดียวอะเข้าหมดเข้าหมดเข้าหินเลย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 ขวาล่างพรตีแตกใช่ไหม
โบอยู่
โบโบนวับโบนวับโบ
แล้ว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 
ทับไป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 
โดนแรกเลือด
เดินไปทับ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 ทับไปทับไปเฮ้ยโบนวับสวนกับโบสวนนวับก่อนไม่มีโวไม่มีโวแมวอ่ะโอ้โห
โอ้ยไม่รอดว่ะ
ขึ้นแต่ต่อ
ได้ไม่ไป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 
ดิให้หมดแล้วอยู่ในหินแล้วอยู่ในหินแล้ว
กดเต็มด้วยกู
เฮ้ยแอดแอดมาพรกลางแอดแอดมาพรกลางหน่อยมีคนตีหินพรกลางครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะตายแล้วว่า
อยู่ในหิน
โทษโทษโวไม่ขึ้นขึ้นแต่แรง
ยาซะเต็มเลย
ขอพรกลางมาหน่อยมีคนมาพรกลางเลยขอพรกลางหน่อยครับขอพรกลางหน่อย พรกลางมาซ้ำหน่อยพรกลางมาซ้ำหน่อย
ธนูมันตายนะมันเติม
นี่ขวาขวาล่างพรโดนตาแดง
สวับเลย
เฮ้ยฆ่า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 ตัวในหินนี่ฆ่าตัวในหินก่อนเร็ว
เฮ้ยขวาล่างพรโดนโดนบุกไปอาอะไรวะ
กลางพรนะฆ่าตัวตีหินก่อน
ไอ้อาร์มมึงสายล่างพรไหวไหมสายล่างพรไหวมึงเอามึงเอาคนไปพรไปพรขวาล่างอ่ะดิ ไปพรขวาล่าง
แล้วไปแล้ว
เออพรขวาล่างหน่อย มันไปเยอะเปล่า ไปเยอะเปล่าเกม
กลางกลางพรกลางพรเงียบละ
เฮ้ยพรขวาล่างไอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยพรกลางเงียบใช่ไหมบีวิ่งเลยไอ้มาร์คบีวิ่งมาร์ค เอ่อวาร์ปมีปะวะ วาร์ปไม่มีว่ะมาร์คเดินเดินเดินลงมาขวาล่างเดินไปพรพรขวาล่างไปเดินลง